สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่กดติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวตามต้นทุเรียนทุนน้อยครับ วันนี้ผมป้าเปื่อนเปือนมาดู ต้นทุเรียนอายุสามปีครับ มันเกิดจากอาการ รากหนาวนะครับ รากหนาวแล้วก็ ยอดไม่แตกนะครับไส้ตีรากในหนาวก็คือเนี่ยครับความชื้น ดินมันดีครับมันดินมันดีดินมันมีความชื้น แต่ว่าที่ผมปลูกนี่เปื่อนๆครับมันเป็นกวนนะครับอายุต้นเรียนต้นนี้ก็สามปีครับ มันเป็นกวนนะครับมันเป็นตีแกงกวนอยู่ครับแต่ว่ามันก็ยังรากหนาวเพื่อนๆดูครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับเมื่อก่อนผมปลูกต้นกูเพื่อนๆครับนี่ปลูกมันต้นนี้เลยครับ ตรงนี้มีอีกหนึ่งต้นครับ แต่ตอนนี้วันก่อนเนี่ยผมเคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูเลยกา กักร้าไม่ตันนะครับก็ตายไปกาเลือต้นนี้แต่พอว่า มาทักปักมันมาเป็นลาวเพื่อนๆครับนี่มันมาเป็นลาวนะครับเราสังเกตเห็นว่า อาการมันเป็นยังไงใช่ไหมครับ อาการมันหยด จะไม่แตกนะครับหยดจะไม่แตกเลยครับใบจะ ใบจะเลืเริ่มเรื่องนะครับเลยครับต้นดูไม่รสจืนเราสังเกตได้เลยว่า อ่ามันจะเริ่มป่วยนะครับเพื่อนๆดูต้นนู้นว่ามันปลูกปลอมกันแต่ว่าอาการมันปกติครับแต่พอต้นที่ว่า เริ่มสังเกตเห็นว่าอาการมัน เจ้าเจ้านะครับใบหนิ่งใบไม่เดิน นะครับใบเริ่มเล็กลงเรื่อยให้เพื่อนๆสังเกตดูครับ สังเกตดูใต้โคนนะครับเราลองแควกลองตากเล่ครับ นี่ครับของผมตอนนี้เพื่อนๆดูว่า เนี่ยครับรากเนี่ยวิธีแก้ก็คือ วิธีแก้รากหนาวนะครับก็คือเนี่ยครับเรา เปิดหน้าดินหน้าก้นเนี่ยให้สะอาดให้เวล ครับให้เกลียงเลยนะครับเพื่อที่จะให้ความชื้น นะครับไม่ไม่เยอะนะครับและยันผมก็เนี่ยครับผมก็อ้าราก อ้ารากอ้ารากแก้วกับที่เป็นรากลัก เช็คดูว่ารากเส้นไหนอย่างดีเส้นไหนไม่ดีนะครับเส้นนี้อย่างดีนะครับพอเส้นนี้อย่างดีผมก็ นี่ครับทำการเปิด เปิดในรากเส้นนี้ครับให้เห็นแสงแดดมากที่สุดนะครับเพราะว่าจะต้องการให้รากเส้นนี้ ได้รับแสงแดดเลยก็ให้เป็นรากที่ยังใช้การได้นะครับตรงนี้ผมก็เปิดเลยนะครับอย่างปกติ แต่พอผมมาเปิดด้านนี้ครับ อ่านี่ครับเปิดเปิดดูนะครับรากมันกาดไปเลยครับรากมันกาดรากมันปุกนี่ครับนี่รากหนักรากนะครับนี่รากปุกมาเลยตรงนี้มีหนึ่งรากผมกุดออกนะครับ นี่ครับตรงนี้เส้นนี้นะครับกึ่งเตี้ยกึ่งดีนะครับซึ่งตรงนี้อย่างดีอยู่นะครับ ผมมากุดมากุดตรงนี้มาตาตรงนี้ครับ บางท่วนมันเริ่ม ตายนะครับผมก็เลยตากออกเลยก็เอายาตา นะครับยาครับผมใจเป็นยา ตัวไปครับนี่ครับปูนแดง อันนี้ยาตามร้านตัวไปนะครับเดี๋ยวก็กว้างเก้มไปให้ ตรงเก้มนะครับกว้างเก้มไปให้ตรงเก้มนะครับ แล้วก็พยายามเปิดตรงนี้ครับให้โล่งนะครับเปิดให้โล่ง อย่าให้น้ำกั้งนะครับเปิดตั้งให้น้ำออกมาด้วยนะครับเปิดตั้งให้น้ำออกมาด้วย ครับเพื่อที่จะต้องการที่จะให้รากตีเลือนะครับ รากตีเลือได้ตามมันโตนะครับนี่ครับ นี่ครับเปิดๆครับ รากหนาวหนาวก็ดินนี่ เจอบ่อยครับ ต่างๆที่ว่าเป็นต้นที่ว่าปลูก เป็นก้วนเพื่อนๆรู้ครับที่ปลูกนี่คือเป็นก้วนนะเพื่อนๆรู้เนี่ยผมไม่ดูมุมกว้างครับ นี่ครับเราปลูกเป็นก้วนนะครับตีเป็นก้วนก็ยังเจอปัญหา รากหนาวนะครับเพื่อนๆดูครับ เลือดเจือครับ ต่างๆที่ว่าน้ำ ที่ผมก็ไม่ค่อยได้รดเลยนะครับ ไม่ได้รดเลย แรงจริงๆเราได้รดนะครับที่เห็นเป๊บนี่ก็คือนัวครับน้ำประปาภูเขาแต่ไม่ค่อยได้รดเพื่อนๆครับ ไม่ค่อยได้รดแต่ว่าไม่แรงจริงๆครับ แต่ทีนี้มันเป็นเป็นพื้นที่ที่ว่า มีความอุดมสมบูรณ์เรื่องน้ำตรูเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูว่าเนี่ยแต่น้ำ น้ำน้ำคือทุดๆเลยครับทีนี้คือก้นตกเดียวตกง่ายตกง่ายครับ ครับอันนี้ครับผมก็ ความสังเกตดูอาการแล้วนะครับมันจะมีอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนู้นอาการเหมือนเหมือนกันแต่วันนี้มา ขึ้นมาจ้าอะไรไม่ได้ตั้นนะครับก็ ที่จริงกว้างเข้มเรากว้างจวงจวงเจ้านะครับจะดีที่สุดแต่ว่าวันนี้เพิ่งขึ้นมาเถียงเลยครับการนี้ครับลองวันนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวก็ จะทำการห้ายามาราดโคนอีกหนึ่งครั้งนะครับ นี่ครับโปรเทสวันนี้ได้วันนี้เดี๋ยวเราก็ต้องห้ายามาราดนะครับฆ่าเชื้อราเชื้อไรนะครับ อ่าราดจากหนึ่งครั้งนะครับ อ่าเข้มเนี่ย เราอ่า เรามันหมดไปเองนะครับเดี๋ยวเราก็ดันเข้าไปเรื่อยๆนะครับพอเรา เสร็จแล้วนะครับพอเราเสร็จแล้วตรงนี้นะครับนี่รูที่เราเจาะนะครับใช้ปูนแดงก็ได้ใต้ดีกระจายเทียนไข่นะครับดีที่สุดครับตรงนี้เราพยายามขยับดูกับว่ามัน หนามันก้าวไปไหมนะครับ ผมแต่มันก้าวเราก็ ขยับก้าวไปเรื่อยๆครับจนหมดครับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับเพื่อนๆครับ นำเกล็ดลักเล็กๆน้อยๆครับในการที่ว่ารักษานาโกดินมากว้างเพื่อนๆรับชมครับ ก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะวันนี้เดี๋ยวผมก็ต้องก็อนุญาต หยุดคลิปก่อนนะครับขอบคุณมากครับ